มาดูน้องหมาครับ เริ่มเดินคล่องแล้วครับ เริ่มยืนครับ ครับยืนแล้ว เมื่อก่อนคลานครับ นี่ ตัวโตขึ้นเยอะเลย ครับ นี่ มืนตาแล้ว เนี่ย หันหน้ามา นี่ ตัวจมูกขาวนี่เสียงดีกว่าเพื่อนเลย นี่ตัวนี้นอนอย่างเดียวตัวนี้ ตัวนี้นอนอย่างเดียวตัวนี้ มีอยู่ตัวหนึ่ง ไม่ชอบอยู่กับเพื่อนครับ ครับ หายตัวไป วันหนึ่งครับ อยากจะพามาดู เห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ชอบออกจากกลุ่มครับตัวนี้ ชอบออกจากกลุ่มประจำเลยหาตัวยากที่สุดเลย นี่ มาแล้วกลับบ่ถึก มาแล้วกลับบ่ถึกทาง นี่ ดูหน้ามันนี่ มาแล้วกลับบ่ถึกมึงนี่ นี่ ไปอยู่กับเพื่อนเลยเนี่ย เข้าไปในถังเลย ไม่ชอบอยู่กับเพื่อนครับตัวนี้ ชอบมุ่นป่า นี่ดื้อกว่าเพื่อนครับตัวนี้ แม่ไม่อยู่ครับ โอเคครับ อัปเดตแค่นี้นะครับกำลังโตครับ กำลัง จะดื้อครับ